Syro สีดำเข้าใหม่มาแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นกระเป๋าใบกลางค่ะ ขนาดโดยประมาณนะคะ8คูณ12 นิ้วนะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ก็ประมาณ 3 นิ้วนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีการเย็บจีบนะคะ เวลาใส่ของก็จะพองๆน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ช่องนะคะด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีช่องซิปตรงนี้นะคะ ก็ใส่โทรศัพท์ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่องซิปหลังนะคะ เรียกว่าสามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้ทุกช่องเลยค่ะ แล้วก็สายสะพายนะคะ เป็นสายสะพายข้างหรือ cross body ได้นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ น้องน้องจะเป็นน้องลิงแขนยาวนะคะ เรามาดูช่องซิปหลักกันค่ะ ช่องซิปหลักนะคะ ก็จะมีซิปลับมาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีลิ้นนะคะ ในการจับแบ่งระเบียบของนะคะ จะได้ไม่ต้องมากองรวมกันค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบใส่ของนะคะ เรียกว่าเป็นใบกลางที่สะพายไปทำงานอย่างคุ้มค่ามากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักแชทหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีและน่ารักค่ะ Syro สีดำค่ะ